ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอข่าบ้าน แฟนแมนยูส่งข้อความไล่เกลเซอร์ถึงสนามบัคคาเนีย แฟนบอลในสหรัฐอเมริกาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำป้ายข้อความขับไล่ตระกูลเกลเซอร์แล้ว จ้างเครื่องบินให้มันไปบินอยู่เหนือเรมอนด์เจมส์สเตเดียมสนามเหย้าของแทมปาเบย์บัคคาเนีย ทีมดังของศึกอเมริกันฟุตบอล เอ็น เอฟ แอล ที่ตระกูลเกลเซอร์เป็นเจ้าของ สาวกแมนยูไนเต็ดไม่ชอบตระกูลเกลเซอร์มานานนับตั้งแต่ที่ครอบครัวดังกล่าวเข้าเทคโอเวอร์ทีมเมื่อช่วงปี สองพันห้า หลังจากมองว่าพวกเขากู้เงินมาซื้อทีมแล้วถ่ายโอนหนี้มาให้สโมสรเป็นฝ่ายชำระหนี้แทน ขณะเดียวกันเหล่าสาวกปีศาจแดงก็มองว่าตระกูลเกลเซอร์บริหารทีมแบบไม่จริงจังมากเท่าที่ควร จนส่งผลเสียกับผลงานของทีมตามไปด้วย เดิมทีตระกูลเกลเซอร์ประกาศไปเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปีก่อนว่า พวกเขาพร้อมรับฟังข้อเสนอทุกรูปแบบจากกลุ่มทุนอื่นๆ ทั้งการจะขายหุ้นแมนยูไนเต็ดบางส่วน หรือการขายทีมแบบถาวรซึ่งมันก็มีเซอร์จิมแรดคลิฟกับชีคยาซิมบินฮามัดอัลธานีที่สนใจจะเทคโอเวอร์ทีม จนยื่นข้อเสนอไปแล้ว แต่จนถึงตอนนี้ตระกูลเกลเซอร์ก็ยังไม่ได้ให้คำตอบสักทีว่าจะขายทีมหรือไม่ เรื่องดังกล่าวทำให้สาวกแมนยูไนเต็ดไม่พอใจตระกูลเกลเซอร์มากขึ้นไปอีก จนล่าสุดแฟนบอลของพวกเขาในเมืองแทมปาและเมืองพิตสเบิร์ก ก็ร่วมมือกันทำป้ายขับไล่ตระกูลเกลเซอร์ที่มีข้อความว่า แฮชแท็ก เกลเซอร์เอาท์ แล้วให้มันไปบินเหนือเรมอนด์เจมส์สเตเดียมเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น โดยที่บัคคาเนียมีคิวเปิดบ้านเจอกับฟิลาเดลเฟียอีเกิลในวันนั้นพอดี ทางนี้ตระกูลเกลเซอร์เป็นเจ้าของบัคคาเนียมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า แล้ว ซึ่งแชมป์ซูเปอร์โบว์ทั้งสองสมัยในประวัติศาสตร์ของบัคคาเนียก็เกิดขึ้นในยุคของตระกูลเกลเซอร์ ประกอบด้วยเมื่อปี สองพันสอง กับปี สองพันยี่สิบ เซคิโอ เรกิลอน แบ็กซ้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดใจเลือกย้ายร่วมทีมปีศาจแดง เพราะปรัชญาฟุตบอลสอดคล้องกับเอริกเทนฮาก เรกิลอนย้ายจากท็อตแนมฮอสเปอร์มาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ด้วยสัญญายืมตัวในฤดูกาลนี้ หลังจากทีมของเทนฮากมีปัญหาผู้เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายบาดเจ็บ แข้งชาวสเปนิชกล่าวว่าเทนฮากต้องการให้ผมย้ายมา และผมก็ต้องการมาที่นี่ด้วยเหมือนกัน ทุกอย่างจึงง่ายมากๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่แล้วและเราได้พูดคุยกันตลอดในสนามซ้อม เกี่ยวกับสิ่งที่เขาต้องการจากการเล่นแบ็กซ้ายของผม ผมคิดว่าเราได้แชร์ปรัชญาลูกหนังแบบเดียวกันนะ เขาชอบคนทำงานหนัก และผมก็ชอบทำงานหนักอยู่แล้ว ผมคิดว่าเรามีแนวคิดแบบเดียวกันเลย สำหรับเรกีลอนประเดิมสนามให้แมนเต็ดในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่แพ้คาบ้านต่อไบรตัน หนึ่งต่อสาม เกลียดแผนนี้มาก แฟนแมนยูไม่ปลื้มทีมจับโซฟิยานอัมราบัตเดบิวต์แบ็กซ้าย เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเต็ดส่งนักเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีลงเล่นที่เทิร์ฟมัวร์เพียงไม่กี่นาที ขณะที่ปีศาจแดงพยายามปิดเกม โดยส่งแข้งโมร็อกโกลงเล่นแบ็กซ้ายจำเป็น หลังเปลี่ยนแทนจอห์นนี่อีแวนออก ในจังหวะที่ก่อนหน้านี้เซคิโอเรกิลอนมีอาการเจ็บ ต้องเปลี่ยนลาเฟลวารานลงมาแทน เพื่อขยับวารานไปยืนคู่วิกเตอร์ลินเดเลิฟ อย่างไรก็ตามแฟนบอลบางคนรู้สึกงุนงงเมื่อเห็นเอริกเทนฮากส่งอัมราบัตที่เล่นกองกลางลงไปเปิดตัวกับทีมในตำแหน่งแบ็กซ้าย ชินจินินจา ยี่สิบหก เราอยากได้เข้าลงทีมมากตั้งแต่เขาเข้ามาและในที่สุดเราก็ทำได้ในตำแหน่งแบ็กซ้าย ไบอันโชซี่เซอร์ไพรส์เราไม่สามารถดึงแบ็กอาชีพจากทีม ยู ยี่สิบสาม ขึ้นมาได้เหรอฉันเกลียดความคิดที่เขาจะต้องโฟกัสไปที่หน้าที่แบ็กซ้ายมากกว่าสิ่งที่เราทุกคนหวังว่าเขาจะทำได้ดีจริงๆออกกาแฟต มันเป็นช่วงเวลาที่แปลกในการเปิดตัวและลงเล่นเป็นนาทีแรกสำหรับเขาเขามีเวลาหลายสัปดาห์อย่างไรก็ตามฉันจะบอกว่าเขาดูไม่พร้อมสำหรับแมตช์นัก อิทโซเมอร์ เขาไม่ใช่แบ็กซ้ายหวังว่าเขาจะไม่ให้เล่นตรงนั้นเพราะเขาเคยเล่น สองสาม เกมในตำแหน่งนั้นเมื่อเจ็ดปีที่แล้วที่ฮอลแลนด์ จอห์นนี่อีแวนเชื่อมั่นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมาถูกทางแล้วภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากแม้ฟอร์มกระท่อนกระแท่นในซีซั่นนี้ก็ตาม กองหลังวัย สามสิบห้า ปีเซ็นสัญญากับแมนเต็ดอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังย้ายออกจากสโมสรเมื่อ แปด ปีก่อนและเขามีบทบาทสำคัญในการช่วยให้ปีศาจแดงเฉือนเอาชนะเบอร์ลี่ หนึ่งต่อศูนย์ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา อีแวนแอสซิสต์ให้บรูโน่ เฟร์นันเดสยิงสุดสวยพร้อมทั้งทำผลงานได้น่าประทับใจช่วยให้ทีมเก็บคลีนชีทที่สองของฤดูกาล กองหลังทีมชาติไอร์แลนด์เหนือยอมรับว่าเขาไม่เคยคาดหวังที่จะได้กลับมาอยู่แมนยูไนเต็ดอีกครั้งและรู้สึก enjoy กับทุกช่วงเวลาที่อยู่ที่นี่ เมื่อถูกถามว่าเคยคิดว่าจะได้รับโอกาสเซ็นสัญญากับแมนยูไนเต็ดอีกครั้งหรือไม่อีแวนส์ยอมรับว่าไม่แน่นอนว่าไม่เลย ผมคิดว่าเส้นทางค้าแข้งของผู้คนมักจะจบลงแบบนั้น และมันยากมากๆสำหรับสโมสรที่จะมอบโอกาสให้เมื่อคุณอายุ สามสิบห้า ปี ปีที่แล้วผมมีปัญหาอาการบาดเจ็บเยอะมากเช่นกันดังนั้นสำหรับสโมสรที่ทำแบบนั้นและเห็นคุณค่าในตัวผมผมรู้สึกขอบคุณมากๆที่ได้รับโอกาสนี้ ผู้จัดการทำสิ่งดีๆมากมายที่นี่ผมเป็นแฟนบอลของสโมสรดังนั้นผมจึงดูพวกเขาเยอะมากในปีที่แล้วได้เชียร์พวกเขาซึ่งเข้ารอบชิงชนะเลิศสองถ้วยอย่างที่ผมพูดไปผมคิดว่าผู้จัดการทีมกำลังมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น พอลโรบินสันอดีตนายทวารทีมชาติอังกฤษชี้ชัดเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเต็ดตัดสินใจผิดพลาดที่ดึงอองเดโอนาน่ามาเฝ้าเสาให้กับทีมเนื่องจากนายทวารทีมชาติเคเมรูนกลายมาเป็นตัวปัญหาที่ส่งผลถึงฟอร์มการเล่นที่เลวร้ายของผีแดงอย่างเห็นได้ชัด เทนฮากกุนซือดัตช์สร้างความช็อกให้กับสาวกปีศาจแดงโดยการปฏิเสธต่อสัญญากับดาบิดเดเฮียทั้งทั้งที่เขาคว้ารางวัลถุงมือทองคำมาครองได้โดยเลือกปล่อยให้มือกาวเลือดกระทิงดุย้ายออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดแบบไม่มีค่าตัว ขณะเดียวกันอดีตนายใหญ่ทีมอาแจ็กซ์เลือกซื้อโอนาน่าลูกทีมเก่ามาจากอินเตอร์มิลานเนื่องจากเขาเล่นฟุตบอลด้วยเท้าได้ดีกว่าเดเฮียและทำให้เป็นที่คาดกันว่าแมนยูไนเต็ดจะมีผลงานที่ดีขึ้นกว่าซีซั่นก่อน กระนั้นก็ดีจากสถานการณ์ที่ปรากฏผีแดงออกสตาร์ทซีซั่นใหม่ได้อย่างเลวร้ายและแม้เกมล่าสุดในพรีเมียร์ลีกพวกเขาจะหยุดผลงานที่น่าผิดหวังได้โดยการบุกไปเฉือนชนะเบอร์ลี่หนึ่งต่อศูนย์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแต่ก็เป็นไปอย่างกระท่อนกระแท่นแถมผีแดงมีเปอร์เซ็นต์การครองบอลน้อยกว่าทีมน้องใหม่อย่างน่าตกใจอีกด้วย จากปัญหาดังกล่าวอดีตมือกาวทีมลีดสเปอร์แบ็กเบิร์นและเบิร์นลีย์ลงความเห็นว่าการย้ายมาของโอนาน่าทำให้แมนเต็ดได้รับผลกระทบในทางลบ ได้ดูแมนเต็ดแบบสดๆเป็นครั้งแรกในซีซั่นนี้ผมประหลาดใจมากที่พวกเขาเล่นได้อย่างเชื่องช้าในเกมกับเบิร์นลีย์โรบินสันเผยกับ บี บี ซี เมื่อ ยี่สิบห้า กันยายน กับการมีโอนาน่าเป็นโกเราพูดกันมากถึงการเล่นบอลด้วยเท้าที่ดีของเขาแต่การครองบอลนานของเขาเป็นเรื่องที่แย่ยูไนเต็ดให้เขาครองบอลนานเกินไปและมันเป็นการถอยหลังเขาทำให้เกมช้าลงไป เขาคลึงบอลไปมาอยู่นานและยูไนเต็ดต้องจมอยู่กับโครงสร้างนี้พวกเขาเล่นได้อย่างเชื่องช้าและไม่มีประสิทธิภาพมันไม่เหมือนที่คุณเคยเห็นจากทีมของเอริกเทนฮาก แมนยูไนเต็ดอาจชนะแต่แฟนบอลของพวกเขาและคนอื่นๆไม่รู้สึกอุ่นใจเลยว่าพวกเขากำลังจะกลับมาได้แล้วพวกเขาครองบอลไม่ได้และเป็นเบอร์ลี่ที่เหนือกว่าพวกเขาแพ้ไบรตันอาร์เซนอลสเปอร์และบาเยิร์น ผมผิดหวังมากไม่ได้ดูเขาเล่นกับเบอร์ลี่ผมคิดว่าพวกเขาแย่มากแฟนแมนเต็ดโล่งอกไปตามๆกันหลังได้ยินเสียงนกหวีดยาวดังขึ้น เปิดชื่อแล้วสองแข้งแมนยูเมินรับบทกัปตันยุคโซชา เดอะซันสื่อเมืองผู้ดีเผยชื่อสองนักเตะแมนเต็ดที่บอกปัดการรับบทกัปตันทีมผีแดงออกมาแล้วหลังการให้สัมภาษณ์ของโอเลกุน่าโซชาอดีตนายใหญ่ชาวนอร์เวย์ โซชาซึ่งถูกปีศาจแดงปลดออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมเมื่อสองปีก่อนเปิดปากให้สัมภาษณ์กับเดอะแอธเลติกเมื่อไม่นานมานี้ว่ามีนักเตะผีแดงสองรายที่ปฏิเสธโอกาสการรับภาระกัปตันซึ่งทำให้เขาผิดหวังไม่น้อย ผมไม่บอกชื่อหรอกแต่ผมผิดหวังมากตอนที่สองนักเตะปฏิเสธโอกาสเป็นกัปตันทีมโซชาในวัยห้าสิบปีเอ่ย ต่อกรณีดังกล่าวล่าสุดเมื่อยี่สิบสี่กันยายนเดอะซันอ้างว่าทั้งคู่ได้แก่ปอป็อกบากับมาคัตแรดฟอร์ด ปอป็อกบาได้รับข้อเสนอแต่เขาบอกว่าจะย้ายทีมจึงบอกปัดแรดฟอร์ดเช่นกันที่ถูกบอกให้เป็นกัปตันแต่เขาไม่คิดว่าเขาพร้อมสำหรับหน้าที่นี้สื่อยักษ์อ้างถึงคำพูดของแหล่งข่าว สำหรับป็อกบากองกลางชาวเมืองน้ำหอมล่าสุดหวนกลับไปค้าแข่งกับยูเวนตุสอีกรอบหลังหมดสัญญากับทีมโอลด์แทฟฟอร์ดขณะที่แรดฟอร์ดยังเป็นขุนพลทีมแมนเต็ดเช่นเดิม ทั้งนี้ในช่วงที่โซชาได้คุมทีมปีศาจแดงเดือนธันวาคม สองพันสิบแปด อันโตนิโอ วาเลนเซียทำหน้าที่กัปตันแต่หลังจากดาวเตะเอกวาดอร์ย้ายออกไปแอชลีย์ยังได้รับช่วงต่อก่อนที่กองหลังจอมเก่าจะผละไปค้าเกือกกับอินเตอร์มิลานและทำให้กุนซือชาวนอร์เวย์มอบปลอกแขนให้แฮร์รี่แม็กควายจวบจนล่าสุดเอริกเทนฮากแต่งตั้งให้บรูโน่ เฟร์นันเดสตาทีมชาติโปรตุเกสเป็นกัปตันทีมคนใหม่แทนที่ หิวแสงอีกแล้ววิดาวจะหนักเทนฮากกรณีมีปัญหากับโรนัลโดโรนัลโดหวนกลับมาเล่นให้กับทัพปีศาจแดงคำรบสองเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมทำผลงานสุดยอดซัดไป ยี่สิบสี่ ประตูในทุกรายการโดยเป็น สิบแปด ประตูในพรีเมียร์ลีกในซีซั่นแรกแต่ทุกอย่างกลับตาลปัตรเมื่อแมนยูแต่งตั้งเทนฮากเข้ามากุมบังเหียน ซี อาร์ เซเว่น มีปัญหากับนายใหญ่ชาวดัตช์มาตลอดโดยเฉพาะเรื่องที่ไม่ให้เขาได้ลงสนามมากนักจนกระทั่งทุกอย่างมาแตกหักเมื่อเฮียโดวิจารณ์แมนยูและเทนฮากขณะให้สัมภาษณ์กับเพียสมอร์แกนพิธีกรชื่อดังสุดท้ายนักเตะกับสโมสรตัดสินใจยกเลิกสัญญาและเจ้าตัวก็ย้ายไปเล่นกับอัลนาเซอร์ช่วงปลายปีที่ผ่านมา วีดาวเผยไม่เข้าใจเหตุผลที่ว่าทำไมเทนฮากถึงต้องมีปัญหากับโรนัลโดทั้งๆที่เขาเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมและสุดท้ายก็เลือกเฉดหัวเฮียโร่ออกจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด เอริกเทนฮากเข้ามาทำงานพร้อมกับทำเรื่องที่แย่มากๆคุณเอาคริสเตียโนโรนัลโดออกจากทีมได้ยังไงคริสเตียโนโรนัลโดเป็นตัวจบสกอร์ชั้นยอดและเทนฮากก็ถอดเขาออกจากทีมนี่คือชายหัวโล้นที่ซับซ้อนมากๆสตาร์ชาวชิลีระบุ ทางนี้อดีตสตาร์เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาและมาลายูเวนตุสเพิ่งจะเป็นประเด็นเดือดกรณีที่จวบเกมระหว่างเอซีมิลานเสมอนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแบบไร้สกอร์ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มว่าเป็นแมตช์ที่ห่วยที่สุดในเกมถ้วยใบโตยุโรป หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ